ดีเจอ้อมค่ะ แน่นอนนะคะ คุณยังอยู่กับอ้อมเพราะวันนี้ตรงกับวันศุกร์ถ้าห้าโมงเย็นเราต้องเจอกันค่ะคุณผู้ฟัง ถ้าเราไม่ได้ไปมีนัดไปไหนกัน เราจะเจอกันเวลาแบบนี้นะคะ และเพลงที่เราเพิ่งเปิดจบไปเมื่อสักครู่นี้ก็คือ Rocking Doll นะคะ คุณผู้ฟังที่เราพูดถึงกันบ่อยๆ แล้วก็ชื่อเพลงก็ชื่อเดียวกันกับสี่สาว Rocking Doll ที่เราจะมีโอกาสเจอเขาวันพรุ่งนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นโรอาจูลี่อารีแล้วก็เรน่าไม่รู้ว่าตอนนี้พักอยู่ตรงไหนเนะชื่นชมกับบรรยากาศฝนสาดของเราไปถึงไหนแล้วนะคะ แต่ยังไงพรุ่งนี้เขามีนัด กับภารกิจค้นหาเหล่าโนวาในประเทศไทยนะคะ กับการมาของ วี อาร์ Rocking Doll Concert คอนเสิร์ตแฟนมีตเต็มรูปแบบครั้งแรกของศิลปินเกิร์ลกรุ๊ปน้องใหม่ ส่งตรงมาจากเกาหลีใต้นะคะ ภายใต้สังกัด เอส อาร์ พี Entertainment เจอกันพรุ่งนี้ที่ Union Hall ชั้น หก Union Mall เวลา หกโมงเย็นประตูจะเปิดตั้งแต่ ห้าโมงเผื่อเวลาเดินทางของคุณเอาไว้สักนิดหนึ่งนะคะ และแน่นอนใครยังไม่มีบัตร คุณสามารถไปซื้อบัตรได้นะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท ทิคเก็ตเมลอน ดอท คอม นะคะ บัตรมีราคา หนึ่งพันห้าร้อย และ หนึ่งพัน บาทค่ะ ก็เรียกได้ว่า เราก็ยังคงมีศิลปินจากต่างประเทศ แวะเวียนมาประเทศไทยเป็นระยะระยะ และนี่คือหนึ่งในนั้น Rocking Doll นะคะ อยากให้ไปทำความรู้จักเพราะเราเดิน น้องๆเดินผ่านมาน่าเอ็นดูเลยเชียวนะคะ แล้วก็ไปออกรายการแฉไปอะไรมาหลายรายการนะคะ ได้รับเสียงตอบรับที่น่ารักเลยนะคะห้าโมงเย็นกว่าๆแบบนี้ค่ะคุณผู้ฟัง ก็เขาบอกนะคะว่าทางกรุงเทพมหานครเขาก็เตือนว่าถ้าเห็นฝนซาอย่าเพิ่งชะล่าใจ เขาบอกเอาไว้เลยว่าอย่าเพิ่งชะล่าใจ เพราะว่า มันมี กลุ่มฝนเล็กๆที่เคลื่อนตัวจากชลบุรีนะคะ มุ่งหน้าสู่แบบแถวแถวที่ตะวันตกเฉียงเหนือเข้าสู่กทม และบางนาก็สะสมไปที่ เจ็ดสิบแปด มิลนะคะ ถือว่าเป็นไงคะ ไม่เคยผิดหวังใช่ไหมคะ
ไม่เคยผิดหวังจริง
ทางเราซึ่งถ้าตัดภาพกลับมาในห้องส่งอ้อมกับพี่ขวงทำอะไร เรากำลังทำการทดลอง adjust รองเท้าที่ใช้ลุยฝน
ๆครับ
คือคุณผู้ฟังคือยุคนี้มันไม่เหมือนเมื่อก่อน เมื่อก่อนถ้าเราพูดว่ารองเท้าบูทมันจะต้องเป็นรองบูท
อืมก็คือรองเท้าบูตอืม
ที่เราจะนึกว่าต้องเอาไปใช้ในตลาดบ้าง หรือบูทแบบอีกแบบหนึ่งไปเลยแบบอย่างนั้นอ่ะหนาๆใหญ่ๆ แต่ทุกวันนี้มันมีนวัตกรรมที่มันเกิดขึ้น ผลิตขึ้นมาเยอะมาก มันมีทั้งไอ้แผ่นยางที่หุ้มรองเท้า เหมาะสำหรับเอาไว้พกในกระเป๋า คือบางทีอ้อมใส่รองเท้าบูทมาทำงานได้ไง บูทยางอ้อมพี่กวงก็รู้ใช่ไหมถ้าวันนั้นตั้งตั้งหลักแล้วฝนหนักๆ
ใช่ครับ
แต่เราไม่สามารถแบกรองเท้าบูทเนี่ย ในกระเป๋าหลังได้ทุกคนละค่ะคุณผู้ฟัง ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงบางทีหลังมันจะเดี้ยงเอานะ เพราะอะไร มันก็ต้องแบกหลายอย่าง เพราะฉะนั้นสิ่งที่เบาและง่าย มันคือสิ่งที่พึงมีใช่ไหม หนึ่งในนั้นก็คือเอาเขาเรียกอะไรพี่กวงคุณผู้ฟังคุณผู้ฟังเคยเห็นไหมที่มันเป็นเหมือนรองเท้าบูทแต่มันไม่ใช่รองเท้าบูทมันเป็นแผ่นยางอะแล้วก็เป็นสวมเอาไว้ใส่สวมทับเท้ารองเท้าอะ
อืม ใช่ครับใช่ครับ
เอาไว้หุ้มเพื่อที่กันไม่ให้น้ำอะ
มันเปียกรองเท้าเรา
มันเลอะรองเท้าหรือมันดีดหรือว่าอะไรมันก็คือหุ้มอีกทีนึงแต่อย่าไปถามว่าโอ้โห คุณภาพเป็นพลาสติกชั้นดีอย่างนั้นนะเอาแค่ประมาณหนึ่งเพราะอะไร
อืม ใช่ครับ
น้ำหนักมันจะเบาพกพาง่ายในวันที่เราคาดไม่ถึงค่ะ
ก็
หลายๆครั้งเราเตรียมของในกระเป๋าเราจะหนักมากมันถึงเหมาะที่กับอะไรเบาๆใช่ไหม
ใช่ครับ
ซึ่งอ้อมก็เจอรุ่นน้องคนหนึ่ง ที่ทำธุรกิจธุรกรรมด้วยกันเขาย้ายมาทำงานแถวสุขุมวิทนะแถวอโศกแล้วก็เลยบอกเนี่ยว่าจะสั่งอยู่เดี๋ยวพี่สั่งเผื่อไหมคะไม่เป็นไรอะค่ะเสียงเขาจะดูเขินๆว่าแบบไม่กล้ายังเป็นวัยที่ยังไม่ค่อยกล้าใช้อะไรแบบนี้
อืม
อยากจะบอกน้องว่าเชื่อพี่นี่คือวิถีของสุขุมวิท <laughs> วิถีคนเดินถนนน้องเชื่อพี่น้องเชื่อพี่และน้องจะสบายใจกับการเดินลุยอโศก
ครับ
เพราะอะไรคุณผู้ฟังเราเดินถนนอย่างเงี้ยเวลาฝนตกอ่ะมันต้องระวังโรคฉี่หนู
อือฮึ
มันต้องระวังน้ำที่กัดเท้า
ใช่
เพราะว่าอะไรเราเดาไม่ได้หรอกว่าเราจะแช่เท้าอยู่ในน้ำนานเท่าไหร่ป่ะ
ใช่ครับ
ไม่ได้แปลว่าเราอยากกลับบ้านแล้วถึงบ้านนะ
อืม
หรือไม่ได้แปลว่าเราได้รถแล้วเราจะถึงบ้านนะ
ครับ
บางทีต้องสละรถนะแล้วเดินลงป่ะ
ถูก
อ้าวใช่ไหมล่ะเพราะฉะนั้นไอ้สิ่งใดๆเหล่านี้มันช่วยได้นะคะนี่ก็คือสิ่งที่คนกรุงเทพประสบและถามว่าทั่วประเทศตอนนี้เราประสบสิ่งเดียวกันถ้าเราไม่ได้พูดถึงความเสียใจที่เกิดขึ้นจากเหตุการณ์กราดยิงที่หนองบัวลำพูนะคะเรากำลังพูดเรื่องของฝนตกน้ำท่วมในหลายๆที่เลยอ่ะเชียงใหม่ยังคงประสบอยู่ถูกไหม
อืม ใช่
แล้วถ้าเห็นภาพก็คือน้ำสีคลักมากนะ
ใช่ครับ
และเลยก็ยังไม่หาย
จังหวัดน่าน อะไรอย่างเงี้ย อืม
บางบานที่อยุธยาเขาก็รับน้ำอยู่ตุ้มตุ้มตุ้มนะคะพอเห็นข่าวนี้มันก็เลยไปนึกถึงข่าวของคุณโตโน่ที่จะว่ายน้ำข้ามโขง
อืม
ซึ่งเจ้าตัวก็ยังยืนยันว่าถึงแม้เขาจะดังในโซเชียลแต่เขาก็ยังยืนยันว่าเขาจะทำในสิ่งนี้เอาว่าเขาได้ยินในสิ่งที่คนเป็นห่วงแหละ
ครับ
อันนี้ก็พูดตรงๆคิดว่าน่าจะได้ยินเพราะในเมื่อถ้าเขารู้ว่าเขาดังในโซเชียลนะ
อืม อืม
แต่ก็อยากจะเป็นอีกอีกคนหนึ่งเราไม่ได้รู้จักกันส่วนตัวเนาะ
ครับ
ก็อยากจะบอกว่าอ้อมว่าคนห่วงหลายสิ่งไม่ใช่ห่วงโตโน่อย่างเดียว
อืม
ห่วงคนที่ต้องไปดูแลโตโน่ด้วย
ใช่
คือคือในวันนั้นอ่ะมันคงมีคนหลายคนที่จะต้องอยู่ดูแลกันและคนเหล่านั้นอ่ะถ้าเกิดอะไรขึ้นเขาเขาเขาจะรู้สึกยังไงแล้วมันและการดูแลนี้มันมีการฝึกซ้อมหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยและก็บอกแล้วเจตนาดีเป็นสิ่งที่ดีเสมอนะคะแต่มันต้องดูจังหวะและเวลาและโอกาสที่ที่เหมาะควรด้วยมันถึงจะบรรลุผลปะเพราะว่าตอนนี้แม่น้ำโขงไม่น่าจะใช่ปกติ
อืม
อ่าอ่าน้ำก็สีไม่ได้สวยเลย
ครับ
ช่วงนี้น้ำสีข้นคลักเลยการไปลงแม่น้ำที่น้ำสีข้นแบบนี้ถ้าลงไปนานๆมันจะเกิดเข้าหูเข้าหัวเนี่ยมันติดเชื้ออะไรมามันก็อันตรายกับร่างกายปะ
ใช่ครับ
ถึงโตโน่จะบอกว่าโตโน่พร้อม
อืม
แต่มันก็เป็นการพร้อมแบบอาจจะดูแบบไม่ระวังสุขภาพไปหน่อยและหรือถ้าโดดลงไปปุ๊บน้ำลัดพลัดไปแล้วมันยังไงต่อแล้วนี่ยังคิดภาพไม่ออกแล้วทีมแพทย์พยาบาลจะต้องยังไงเนี่ยนั่งเรือตามไปกระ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 อย่างนี้เหรอคือใช่ไหมเอาจริงๆอันนี้ก็ไม่ทราบไม่แน่ใจว่าในเชิงของระบบของสาธารณสุขเขาได้ค่าเขาเรียกอะไรนะค่าตอนโควิดที่เขาอยู่ยาวๆกันมาเป็นปีเขาได้ครบหรือยัง
อืม
เราลองไปเรียกร้องตรงนี้เผื่อเขาไหมมันก็เป็นการช่วยเหลือเหมือนกันนะหรือว่าระดมเวลาของขาดเป็นกระบอกเสียงหรือเล่นคอนเสิร์ตฟรีสักเดือนหนึ่งไปเลย
อืม อะไรอย่างงั้น
อุทิศคอนเสิร์ตกันไปสักเดือนอย่างนี้ก็แล้วแต่แต่ทั้งหมดทั้งสิ้นนะคะ ใครคิดว่าคิดดีแล้วเรา เราปฏิเสธเจตนาดีนั้นไม่ได้แต่การที่ผู้อื่นกลับมามีเจตนาดีกับเราก็ลองฟังไว้อีกทางหนึ่งก็ไม่ได้เสียหายนะคะอ้อมว่ามันมีคนอีกเยอะเลยที่เป็นเขาคิดเรื่องนี้ด้วยความกังวลและเป็นห่วง และไม่ได้คิดด้วยอคตินะคะอีกมากมายเลยทีเดียวแต่เขามองจากความเป็นจริงที่เกิดขึ้นน้ำที่มันซัดตอนนี้ฝนที่มันเข้าตอนนี้สภาพเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นยังไงก็ฝากไว้พิจารณาด้วยนะคะห้าโมงเย็นกับอีกสามสิบเอ็ดนาทีที่มองออกไปนึกว่าห้าทุ่มครึ่ง <laughs> ไม่เป็นไรจะกี่ทุ่มจะกี่ยามฉันต้องพูดเรื่องเงินจ้ะถ้าคุณต้องการเงินพร้อมใช้ให้บ้านเป็นตัวช่วยของคุณใครที่มีปัญหาทางการเงินนะคะคุณอยากได้เงินสดเพื่อเอามาจับจ่ายอุปโภคบริโภคโดยเฉพาะในช่วงนี้นะคะถ้าคุณต้องการเพิ่มสภาพคล่องทางการเงินก็คือเอาไปนำไปลงทุนธุรกิจก็ได้หรืออย่างที่กลับไปเรื่องของอุปโภคบริโภคก็ได้ธนาคารออมสินเขามีค่ะแนะนำตรงนี้เลยสินเชื่อ จี เอส บี บ้านแลกเงินซึ่งเป็นสินเชื่อที่เปลี่ยนทรัพย์สินที่ปลอดภาระให้เป็นเงินก้อนพร้อมใช้ไม่ว่าจะเป็นที่ดินบ้านหรือว่าคอนโดคุณสามารถผ่อนต่ำได้อยู่แล้วนะคะเพราะว่าเขามีระบบนี้ว่า ผ่อนต่ำแสนละสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทต่อเดือนในหกเดือนแรกดอกเบี้ย สามเปอร์เซ็นต์ นะคะ เอ็ม อาร์ อาร์ สามจุดสองสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีในหกเดือนแรกเหมือนกันวงเงินกู้สูงสุดที่สิบล้านบาทและคุณสามารถผ่อนสบายได้นานถึงสามสิบปีโดยสามารถยื่นกู้ได้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขาทั่วประเทศตั้งแต่วันนี้ถึงสามสิบเอ็ดตุลาคมนะคะอ่ะนี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ยังไงก็ต้องฝากเอาไว้เพราะว่าเรื่องของเขาเรียกอะไรอะปากท้องเรื่องของเศรษฐกิจก็เป็นเรื่องที่อยู่คู่กับเราทิ้งไปไม่ได้ทุกวันนี้ทำงานเพื่ออะไรคะเราก็ต้องหาเงินนั่นแหละค่ะที่เอามากินข้าวและอยากจะบอกคุณผู้ฟังนะคะเมื่อกี้คุยกับตะกวง
ครับ
ถามจริงๆเวลาคุณซื้อบะหมี่กึ่ง คุณซื้อเส้นหรือคุณซื้อโซเดียม <laughs> เพราะอะไรตอนนี้มันมีบะหมี่เราไม่บอกยี่ห้อนะ
อืม
บะหมี่กึ่งมันก็มีเขาก็พยายามทำให้มันสุขภาพดี
อ่าด้วยการลดโซเดียมอืม
เขาเขียนหน้าซองเลยลดโซเดียมคุณผู้ฟังเมื่อเราเจอรุ่นลดโซเดียมเราก็ concern สุขภาพ
อืม
เราก็ซื้อมาเพราะเราต้องการสุขภาพดี พอกินแล้วเจ็บเลย
อืม
เราขาดโซเดียมไม่ได้ ลดไปแล้วไม่ work
ใต้โต๊ะทำงาน